สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทิปคนเดิมสำหรับ อี พี นี้มาแล้วนะครับ เลขแปลหน้าปกสลาก เลขแปลหน้าปกสลากให้โชคต่อเนื่องนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เอาละครับ ก็เชื่อว่าทุกท่านน่าจะทราบแล้วนะครับว่า งวดนี้กองสลากสัญจรนะครับ ไปออกรางวัลที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เอางวดที่แล้วเชฟแปลหน้าปกเอาไว้สองคลิปนะครับ มีคลิปหนึ่งที่เข้า สามเจ็ดห้าสี่ ตรงๆนะครับ นั่นก็คือคลิปที่พูดเรื่องของสลากสัญจรนะครับ สลากสัญจรงวดหน้านะครับ อ้าวก็จะอยู่ในคลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ หลังจากที่งวดที่แล้วนี่เข้าตรงนะครับ ทั้ง ห้าสี่ ทั้ง สามเจ็ด นะครับ มาดูงวดนี้กันนะครับ งวดนี้ ภาพหน้าปกสลากมีสองปกเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นปกน้ำตกคลองลาน แล้วก็ปกแบบการกุศลนะครับ มาเริ่มกันที่ ภาพหน้าปกรูปแบบธรรมดากันก่อนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของน้ำตกคลองลานนะครับ จังหวัดกำแพงเพชร นะครับ ซึ่ง กำแพงเพชรนะครับ ก็จะเป็นจังหวัดที่ทางสำนักงานกองสลากจะไปสัญจรนะครับ นะแน่นอนนะครับว่ามีความสำคัญแน่นอนนะครับ ภาพหน้าปกนี้ มีนัยยะแน่นอน มีอะไรซ่อนแอบแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปค่อยๆวิเคราะห์กันดูนะครับ มาเริ่มกันที่ น้ำตกคลองลานนะครับ ซึ่งอยู่ในภาพของหน้าปกสลากงวดนี้นะครับ โอ้ก็ตามภาพนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำตกที่สวยมากๆนะครับ อีกหนึ่งแห่งของเมืองไทยนะครับ นะตัวเชฟเองอาจจะยังไม่เคยไปนะ แต่แค่ดูตามภาพนี้ก็นึกอยากจะไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น น้ำตกที่มีความสวยงามนะครับ นะก็ยินดีกับชาวกำแพงเพชรหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะครับ ที่มีน้ำตกสวยๆนะครับ ให้ได้รับชมกันนะครับ เอาละครับ หลังจากดูภาพน้ำตกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันนะครับ แน่นอนว่า เรื่องราว นะครับ อะไรที่อยู่ในภาพปกสลากนะครับ มักจะเป็นตัวแปรสำคัญเสมอนะครับ น้ำตก คลองลานนะครับ ก็จะอยู่ในอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ ซึ่งอุทยานแห่งชาติคลองลานนี้ก็ นะครับจัดตั้งอย่างเป็นทางการใน ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ขึ้นอยู่กับสำนักงานอุทยานแห่งชาตินะครับ นะซึ่งข้อมูลทั่วไปนะครับ ของน้ำตกคลองลานเนี่ย นะครับโอ้ก็ต้องบอกว่าข้อมูลนี้ถ้าเห็นตั้งแต่งวดที่แล้วนี่ก็ต้องบอกว่าเต็มๆเหมือนกันนะ นะครับน้ำตกคลองลานเนี่ยเกิดจากน้ำตกอ่าเกิดจากแม่น้ำห้าสาย นะครับก่อนที่จะไหลลงสู่แอ่งน้ำกลางหุบเขา นะครับ ซึ่งน้ำตกคลองลานเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเมตรกว้างสี่สิบเมตรนะครับนี่ครับสี่หนึ่งห้า ห้าหนึ่งสี่ นะครับอยู่ห่างจากอุทยานแห่งชาติประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ก็ประมาณครึ่งกิโลนะครับ นะประมาณครึ่งกิโล นะครับเกิดจากน้ำตกเอ่อเกิดจากแม่น้ำห้าสาย นะครับ มีความสูงหนึ่งร้อยเมตรนะครับความกว้างสี่สิบเมตรนะครับ ถ้าเป็นข้อมูลงวดที่แล้วนี่ก็เต็มๆนะครับสี่หนึ่งห้าห้าหนึ่งสี่ นะครับซึ่งอุทยานแห่งชาติคลองลานเนี่ยนะครับก็จะมีพื้นที่ ประมาณ สองแสนหกหมื่น ไร่นะครับหรือว่าสี่ร้อยสิบหกตารางกิโลเมตรนะครับมีพื้นที่ควบคุมสี่ตำบลนะครับ แล้วก็ อย่างที่ได้พูดไปนะครับได้รับการจัดตั้งให้เป็นอุทยานแห่งชาติอย่างเป็นทางการในวันที่ยี่สิบห้าตุลา ขออภัยครับยี่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ นะก็ นะครับและที่น่าสนใจที่สุดก็คือน้ำตกคลองลานนะครับ นะก็เป็นน้ำตกน้ำไหลแก่งร้อยเกาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูล ที่เกี่ยวข้องนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจที่สุดก็น่าจะเป็นข้อมูลชุดนี้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์นะครับออกบ่อยนะครับ ออกบ่อยนะครับคือข้อมูลแล้วมี หมายเลขโทรศัพท์นะครับมักจะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับออกบ่อยมากๆนะครับ อุทยานแห่งชาติคลองลานเนี่ยมีหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง ห้านะครับ เก้า เก้า หนึ่ง ห้านี่ก็ตรงตำราเลยนะครับเลขสัญจรมักจะมีเบิ้ลมีหามนะ นะครับโอ้สี่ศูนย์เจ็ดนี่ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ นะก็ถือว่าน่าสนใจทั้งสี่ศูนย์เจ็ดทั้งเก้าเก้าหนึ่งห้านะครับ นะเป็นศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ดนี่ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นเก้า ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า เก้า ห้า เก้า เก้า หนึ่งเนี่ยได้หมดเลย นะครับก็เข้าตำราหวยสัญจรเลยนะครับ นะโดยเฉพาะเก้าเก้าหนึ่งห้านะครับ และที่สำคัญนะครับจังหวัดกำแพงเพชรข้อมูลจังหวัดกำแพงเพชรงวดที่แล้วนี่เชฟบอกไปแล้วนะครับ เชฟเตือนทุกคนแล้วนะครับว่าข้อมูลจังหวัดมักจะออกนะครับก็ออกจริงๆนะสามเจ็ดกับห้าสี่นะครับงวดที่แล้วเต็มๆเลยนะครับ คือจริงๆเนี่ย ข้อมูลสัญจรเนี่ยมันมักจะออกงวดล่วงหน้าก่อนเสมออันนี้เชฟบอกเป็นประจำเลยบางท่านจะบอกว่ามันยังไม่ถึงสัญจรเลยเชฟเอามาให้ลงเอามาลงทำไมอะไรเงี้ย นะครับเชฟก็จะพยายามบอกนะมันออกก่อนล่วงหน้าเสมอแล้วก็ออกจริงๆนะครับ อ่ะ นะครับงวดที่แล้วออกไปแล้วสามเจ็ดกับห้าสี่ ก็ยังเหลือสองสองกับหกสอง นะครับถ้าดูจากตรงนี้ความเป็นไปได้นี่หกสองถือว่าน่าสนใจนะครับ นะก็สองสองนี่มาจากพื้นที่จังหวัดนะครับใหญ่เป็นลำดับที่ยี่สิบสอง นะครับประชากร มากเป็นระดับที่สามสิบเจ็ดนะครับอัตราการหนาแน่นห้าสิบสี่นะครับรหัสจังหวัดหกสิบสอง นะครับก็อย่างที่ได้แจ้งไปนะสามเจ็ดกับห้าสี่ออกไปแล้วก็เหลือสองสองกับหกสอง ก็ที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นหกสองนะครับ แล้ว หกสองเนี่ยนะครับ อ่ะมาดูข้อมูลศาลากลางจังหวัดก่อนนะ ข้อมูลศาลากลางจังหวัดนะครับ ตั้งอยู่หมู่ที่หกนะครับถนนกำแพงเพชรสุโขทัย นะครับรหัสไปรษณีย์หกสองศูนย์นะครับ รหัสไปรษณีย์หกสองศูนย์นะครับแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ ศาลากลางจังหวัดขึ้นต้นด้วยศูนย์ห้าห้านะครับ ศูนย์ห้าห้า เจ็ดศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับงวดที่แล้วก็ห้าสี่ สี่ห้า นะครับศูนย์ห้าห้า เจ็ดศูนย์ห้า ศูนย์เก้าเก้านี่นะครับห้าเก้าเก้า นะครับห้าศูนย์เก้า ห้าเก้าเก้า ห้าศูนย์เก้านะครับก็เข้าตำราอีกแล้วนะครับ นะหรือจะเป็นเจ็ดศูนย์ห้า ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับหรือจะเป็นห้าศูนย์เก้า นะครับ แล้วก็ ข้อมูล เวลาสัญจรเนี่ยข้อมูลเกี่ยวกับผู้ว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวแปรนะครับ นะก็ ข้อมูลที่สำคัญนะครับอย่างจวนผู้ว่าก็หมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับ แล้วก็ ข้อมูลเกี่ยวกับท่านผู้ว่านะครับ ท่านผู้ว่านี่มีวันเกิดตรงกับวันที่สิบเอ็ดเดือนสองปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ ก็อายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับปีนี้ ห้าสิบเจ็ดนะครับ ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ดหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับก็ อีกหนึ่งข้อมูลนะครับที่นำต้องนำมาเปรียบเทียบก็คือสถิติย้อนหลังของหวยสัญจรนะครับ ก็คือสัญจรทีไรเก้าทำงานทุกทีนะครับก็เรียกได้ว่าเก้าเดินดีมากๆนะครับ ก็ดู เก้างวดย้อนหลังที่มีการสัญจรศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ห้า เก้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า เก้า สี่ สองครั้งเลย นะครับศูนย์ เก้า สองครั้งนะครับ ก็ยังเหลือเก้า เจ็ด เก้า หก เก้า สอง เก้า เก้าที่ยังไม่ออกนะครับ นะนอกนั้นคือมีซ้ำด้วยศูนย์ เก้านี่สองครั้ง เก้า สี่ สองครั้งนะครับ นะก็เรียกได้ว่า สัญจรทีไรเก้าทำงานนะครับฉะนั้นแล้วก็เข้าตำรานะครับ เอาละครับก่อนที่จะไปวิเคราะห์ว่าตัวเลขงวดนี้อะไรน่าสนใจไปดูจากผิดภาพนิดนึงนะครับ ภาพหน้าปกนะครับก็จะเป็นภาพน้ำตกแล้วก็ นะครับดูแล้วก็น่าจะเป็นป้ายที่มีคำว่าน้ำตกคลองลานนะครับ นะ นะครับด้านขวานี้ก็จะเป็นภาพจริงนะครับด้านซ้ายเป็นภาพที่อยู่ในภาพหน้าปกนะครับ ก็ตามตำราเนาะ แม่น้ำ แม่น้ำหนึ่งภูเขาเก้านะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งเก้า นะหรือถ้าดูตามภาพก็อาจจะเป็นเจ็ดเก้าได้นะครับเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าหนึ่งเก้า เนี่ยได้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ตามตำราน้ำหนึ่งภูเขาเก้า นะครับ ถ้าดูตามภาพก็น้ำตกที่สูงลงมาก็คล้ายๆเลขหนึ่งกับเลขเก้าหรือว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดอยู่ด้วยกันนะ นะครับ อันนี้ก็คือถ้าดูจากการจับผิดภาพนะครับ ดูจากการจับผิดภาพนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณนี้ นะครับ อืมถ้าซูมดูก็เหมือนจะมีเลขเก้าอยู่นะ ศูนย์เก้านะครับ เก้าศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์เก้า อะไรอย่างนี้นะครับ เอาละครับมาดูปกที่สองกันนะครับ ปกที่สอง ปกรูปแบบการกุศลนะครับ ก็ยังเป็นโครงการสลากการกุศลสนับสนุนโครงการทุนการศึกษาเพื่อขยายโอกาสและพัฒนาประเทศนะครับ ก็เป็นเรื่องของ โอดอท นะครับ โอดอท ตามมติคณะรัฐมนตรี ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นี่นะครับ ตามภาพ ภาพวันนี้ ก็ยัง มีกลุ่มนักเรียนนะครับ งวดนี้ มีบุคคลในภาพเจ็ดนะครับ น่าจะเด่นเจ็ดนะครับ งวดที่แล้วก็ ก็เด่นสี่นะ ที่เชฟจับผิดเอาไว้เนี่ยเด่นสี่ก็สี่มานะครับ งวดนี้เด่นเจ็ดนะ มีเจ็ดคน แต่ว่ามีเครื่องบินหนึ่งลำ หนึ่งเจ็ดไหม หรือว่า มีคำว่า โอดอส เนี่ยเด่นนะครับ อาจจะเป็นศูนย์เจ็ดหรือสี่เจ็ดเพราะว่าที่เป็นสี่เจ็ดเพราะว่า หนึ่งกลุ่มเป็นสี่คน อีกหนึ่งกลุ่มเป็นสาม อ่า สามเจ็ดก็ไม่ได้ออกไปแล้ว นะครับ อีกหนึ่งจุดที่ถือว่าน่าสนใจนะครับ ก็คือถ้าเราดูตามภาพผู้หญิงที่ถือธงเนี่ยเด่นมากๆนะครับในภาพนะ แล้วก็รูปธงมันจะลงมาตรงภาพคำว่า โอดอส พอดีเลย นะครับ ก็อาจจะชี้ไป ให้เห็นว่า โอดอส เนี่ยสำคัญหรือเปล่า ถ้าไปดูคำว่า โอดอส เนี่ยที่เชฟเคยวิเคราะห์เอาไว้มัน เก้าเก้าศูนย์ห้า หรือว่า หกเก้าศูนย์ห้า นะครับ อันนี้ก็คือตามที่เชฟเคยวิเคราะห์เอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ในหลายๆงวดนะครับ แล้วก็ภาพนี้เห็นไหมครับ มันก็จะเด่นอยู่ แล้วก็ต้องกลับมาที่ คำว่าสัญจรอีกครั้งหนึ่งนะครับ สัญจรทีไรเก้าทำงานเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ นะก็หลังจากที่ได้ข้อมูลมาเมื่อกี้ เราจะเห็นได้ว่าเก้าเด่นจริงๆนะครับ ถ้าเราได้ข้อมูลเมื่อกี้นะครับ มาประกอบ กับสัญจรทีไรเก้ามาทุกที นะครับ แล้วก็ตามสถิตินะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ต้นงวดก่อนปกจริงมานะครับ ต้นงวดก่อนปกจริงมานะครับ ถ้าดูตามข้อมูลแล้ววิเคราะห์แล้ว เลขสัญจร นะครับ เชฟให้ชุดนี้นะครับ เก้าเก้าหนึ่ง เก้าเก้าห้า เก้าสองห้า เก้าหนึ่งห้า เป็นตัวเด่นนะครับ ตัวรอง เก้าศูนย์ห้า ห้าเจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์เจ็ด เก้าสองหก นะครับ แล้วก็สองตัวให้ เก้าหนึ่ง เก้าห้า สองห้า หนึ่งห้าศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สองหก เก้าเก้า ศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ด อันเนี้ยเป็นชุดสองตัวบนล่างนะครับ แต่จะตัดให้สำหรับท่านที่งบน้อยนะครับ เดี๋ยวรอปกจริงนะครับ รอปกจริงก็จะเดี๋ยวตัดให้ แต่ถ้าจะเอาตอนนี้นะครับ เชฟก็คิดว่า เก้าเก้าหนึ่ง เก้าเก้าห้า เก้าสองห้า เก้าหนึ่งห้า เนี่ยเป็นตัวเด่น สี่ คู่ที่ให้เด่น นะครับเนี่ยนะครับก็ฝากเอาไว้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจนะครับ ก็หวังว่าแนวทางข้อมูลตัวเลขจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ